สบายดีป่าลุงสบายดีสุขูสุคนสุหม่องสุบอนป่าลุงเอ้ยบรรยากาศยามแรงๆหลังจากที่พ่อน้องเดือนติดโซลาร์เซลล์ใส่หน้าบ้าน โหลูกๆก็ได้ อาจจะคือบ่ถือเกิบลูกหล่ะน้องด้าคือบ่ถือเกิบ คุณลูกๆกับพากันหลินยามแรง เอ้าเอ้า โอ้ยพอเปิดเพลงคุณติดลิขสิทธิ์บ่ ฮะ น้องดาน่ะมักม่วนคือยังมีปลาลุงเลย
สบายดีพี่น้อง
สบายดีปลาลุงน้องดา น้องดาเต้นในปลาลุงเบิง
หอนแอวดูหอนแอวให้ป้าลุงเบิ่งดู อุ้ย เอ้าเยอะเยอะเยอะ
หอนแอวหอนแอว
เอา
หอนแอว
เอา น้องดาอาบ้าน
เกินไปไหมลูก เอ้ย พี่มาเต้นอยู่พี่ลูกหล่ะ
บ่เฮ็ดมันรถนะ
พี่มาเต้นอยู่พี่ น้อง หอนแอวน้องดา โอ้ยโกโกวาเซย ประกันสุดโกโกวา หอนแอวดูน้องละ เอื่อยก็โอ้ย เด็กน้อยเต้น มักม่วนปะลุงเลย ดูนะ เปิดเข้ามาทางด้านเฮือนครัวปะลุงเอ้ยว้าหน่อไม้ทงทำไมลอยมายุมาหยาอยู่ แล้วหน่อไม้ทงตั้งหัวบัวปะลุงเอ้ยหกได้เข้ามาก็ได้ก็โชคแน่เนาะมายุมาหยาอยู่ พูนทั้งพูน ทำไม ทำอะไรคุณแม่
ต้มเครื่องใน
โย ต้มปอดปะลุงเอ้ยยังเสียห่วมหุ่ง มันจังเปื่อยไวบ่
แม่น
เฮาน่ะบ่กินปะลุงเอ้ยต้มปอดนะว่ามันก็ใส่เป็นหน่วยเหมือนหัวหมูหุ่งได้คะแนนนะ
ใส่ซ้ำนี่แหละ
อ่ะอีกเลย
ให้มันเปื่อยไว้
มีเคล็ดลับต้มตัวหมูหุ่งมันเปื่อยไวว่าซั่น
ต้มก็บ่ใส่หน่วยมันดอกมะขามนี่
กับข้าวของเฮากับปะลุงเอ้ย สิเป็น อันนี้ แหนม กับพ่อน้องเดือนกับเด็กลูกๆ เพราะว่า เฮาบ่กินอันปอดน้ำทะเม
นี่คือใบยอดมะขามอ่อนพี่น้อง
ต้มใส่ใบมะขามอ่อนบ่
แม่น
บ้านมังอื้อทำแม่คือมางามแต่นี่บ้านมึงดูปลาลุงเอ้ยหน่วยมังอื้อ
งามแต่มัน
เอาไว้ห่อข้าวบ่แม่ ไว้จะห่อข้าวจังหน่อยก็ห่อข้าวห่อน้ำ
แม่น
ตู้ถ้วยฝีมือพ่อน้องเดือน ก็จะหกแน่เด้อปลาลุงเฮือนครัวก็ขอโทษขออภัย
หาเขามาบ้าน
หาก็เข้ามาบ้านเนาะ ก็บ่ทันลงโตปานใดปะลุงเอ้ย อันนั้นเป็นทางด้านนอก รีวิวให้เบิ่งตอนกลางคืนอันนี้เป็นทางขยะเฮา บ่อนล้างถ้วยล้างบวง โหบ่อนแวะกระซ้ำเฮา บ่อนหอยหมอแหงแต่กระโปกเขาอยู่นอก <laughs> หอยนั่นหอยนี่ก็ สิหลายแน่แต่พวกกระตาปะลุงเอ้ยหกมายุมายะอยู่พู ติบขาวติบน้ำอวยไปทางนี้เห็นหกปะลุงเอ้ยหกแล้วหัวบัวทะแม่เขามาเห็นอือคืออยู่ จากแนวอยู่แนวกินเนาะปะลุงเอาไว้เก็บไว้นั่นน่ะเดี๋ยวอันยามแลงทะแม่มันกระปลูกอีก ได้หลายเนาะแม่ปีนี้
ลายนี่ยังลายอยู่นี่เสือย่างปลูกกัน
โห
บ่เบิด
เออสามสิกิน
แต่สิย้ายให้พี่ให้น้องปลูกน้ำหั่นแหละ
แม่นั่นแหละ อันนี้เป็นหัวผักเทียมหัวผักเทียมเนี่ยก็ที่จริงมันก็หลายอยู่ปะลุงเอ้ยแต่ว่าเฮาดึงไป <laughs> เหลือน้อยหนึ่งหัวกระเทียมหน่อไม้ทงก็ได้4ทงมีแต่หน่อไม้ไหลปะลุงเอ้ยหน่อไม้ไหลที่เฮาไปหามื้อนั่นแหละมาถ้าแม่ก็เฮ็ดหน่อไม้ทงไว้นำ แล้วก็เฮาว่าสิแกงมื้อนี้ <laughs> ถ้าแม่บ่สิต้มปอดถ้าแม่บ่อยากกินแกงหน่อไม้จันเฮาก็เลยหยุดไว้ก่อนว่ากระตาก็ไปยุมาหยาก็หกแน่ขอโทษขออภัยหลายๆปะลุงเอ้ย ผลต้มปอด ผดร่วงร่วงร่วง ถ้าแม่บ่ให้เฮาเฮ็ดเพิ่นเฮ็ดเองเพิ่นว่าคักว่าซั่น น้ำมันค้างนะพาหมอมาค้างจนมันร้อนแล้วมันแห้งเป็นจุดเป็นจุดอยู่
น้ำค่ะ
หกแน่ปะลุงเอ้ยขอโทษขออภัย ตอนนี้กำลังปิ้งแหนมปะลุงเอ้ย เอาตองห่ออย่ามันโยด ปิ้งไฟอ่อนๆสีไฟก็เป็นสีชมพูงามแต่ว่ากล้องแม่น้องเดือน นี่ ปิ้งแหนมไฟอ่อนๆรอให้มันเหลืองอำลามอยู่ปะลุงเอ้ย อวยมาทางด้านนี้ก็ทำแม่ต้มปอดเรียบร้อยได้ซอยเรียบร้อยแล้วปะลุงเอ้ยใส่ถ้วยอันนี้เป็นแจ่วมะนาว ผักแล้วก็มีหน่อไม้ต้มแน่ปะลุงเอ้ย ทำแม่กำลังไข่เพราะว่าเขาต้มใส่ตู้เย็นไว้ปะลุงเอ้ย กำลังสิแต่งออกไปกิน หน่อไม้ต้มก็เป็นหน่อไม้สางไผ่ มันก็สิหวานปะลุงเอ้ย กาบคือมาลายมีแต่ยอดมันบ่แม่
เพราะว่ากินนั้นเขาน้องดากิน
โอ้ น้องเดือนน้องดากินเบิด
ต้มไว้เขาก็ต้มไว้สี่หน่อ คือหานี่แหละ
ตอนนี้ก็แล้วเป็นที่เรียบร้อยแล้วป้าลุงกับข้าวของเฮามื้อนี้ มีปิ้งแหนมแหนมก็จักเป็นจังได๋คือเละๆบ่ แต่ว่าสุกแล้วแหละป้าลุงเอ้ย มีแจ่วแล้วก็มีต้ม
ต้มสดทำไมบ่
ต้มปอดต้มแซ่บ ไปเอาไปกินข้าวนำกันป้าลุง ตอนนี้แหละก็แล้วแหละป้าลุง กินข้าวแลงนำกันป้าลุงไอ้ป้อนลูกนะเฮ้ย
สบายดีพี่น้อง
สบายดีพี่น้องแม่เอาอีนางไปกินเองป้าดเขาคือแนวนี้ลูกนะ
เขาไว้เนี่ย
บ่เรื่องเขาซื้ออีได้นี่
มันชืดปะ
ก็จะปั่นบ่ได้
เขาเย็นสั่งครับ ตอนเบิ่งเพลงคือยังกินได้อยู่
<laughs> ไปดำนามา ข้าวมันยังหลายปะลุงเอ้ยแล้วบ่ได้อันปะน้องเดือนบ่ได้มาข้าวกินไปข้าวเย็นเหมือนยังบ่ได้อุ่น
อืม
อุ่นเป็นแห้งกะเหนียว เอา เอาน้องดา เอาเบิ่งน้ำลูกนะกว่า โอ้ยเดี๋ยวแต่มือก็เอาน้องดาก็ได้ <laughs> โอ้ย โอ้น้องดาก็
กินบ่กระเป๋าบ่ เบิ่งเบิ่งเบิ่ง ครับนี่
แซ่บอยู่น้องเดือน โอ้น้องเดือนหัวยอง โอ้ยกินกับข้าวลูกละ น้องดากินกับข้าวเด้อลูกเด้อ ให้พ่อป้อนเด้อ
เนี่ยอีนางมาปั่นเนี่ยแม่ปั่นให้แหละ เขาเย็นลูก กินโลดแม่ปั่นให้
ข้าวก็อยากซืดปะลุงเอ้ยมันอากาศร้อน ข้าวซืดก็คือข้าวมันอยากเป็นผุยผายเนาะปะน้องเดือน
แม่น มันเหนียวพี่น้อง
มันบ่อยากปั้นโตกันเพราะว่าข้าวมันเป็น ข้าวมันเก่าปะลุงเอ้ยข้าวมันอยากแข็งแหละ
มองนะแล้วไปก่อน
ถ้าเรานึ่งร้อนตอนร้อนๆนั้นมันก็กินง่ายอยู่ มื้อนี้เรานึ่งผัดบ่ได้อยู่กินปะลุงเอ้ยไปดำนาซอยพ่อเฒ่าแบ้กับเฒ่าแม่มีแต่พ่อน้องเดือนอยู่ก็จักกินส่ำใด จักพาลูกกินข้าวกินน้ำหรือบ่
กินอยู่แต่ว่า อยู่กับลูกๆคือว่าพี่น้องเอ้ย
มื้อหน้าละเบิ่งเขามันอยากซื้อแล้วมาใหม่เด้อ
เมื่อนั้นเบิ่งอยู่แต่เพศตัวเบิ่งแต่เพศพู้นแหล้ว เขายังหลาย
น้องเดือนคือบ่มานั่งข้างทั้งพ่อมันจะกินง่ายลูกหล่ะ ขากล้องกะพอน้องเดือนลืมอยู่หน้าปะลุงเอ้ยพอน้องเดือนบ่ได้เอาเข้ามา ก็เลยบ่มีขากล้อง
ยังเผาหน่อยแค่อัน
ก็เลยจับซะก่อน
มีปีเนี่ย
มื้ออื่นจะออกหน้าเอาขากล้องเข้ามาเด้อเฮ้ย มื้ออื่นกะกับท่าแม่กะบุกอีกงานเก่าปะลุงเอ้ย
มาแล้ว
ไปดำนาซอยพ่อเฒ่าให้มันแล้ว ไปซอยคือบ่ได้เอาเงินเอาคำดอกปะลุงเอ้ยไปซอยเพิ่นซื่อๆเนาะ
เออ ถ้าเขาก็
ไปซอยด้วยความจริงใจบ่ได้หวังเอาเงินเอาคำนำเพิ่น เบิดบ้านเบิดเมืองก็แล้วบ่ได้ยังแต่เพิ่นปะลุงเอ้ยพากันไปเมาซอยอยากให้มันแล้ว ทันบ้านทันเมืองหมู่ได้พักได้เซาแล้วเพิ่นยังบ่ได้พักได้เซาอยู่ <laughs> จนจ่อยพ่อเฒ่าก็จนหน้าแหลม
อืม
<laughs> จ่อยทั้งพ่อเฒ่าจ่อยทั้งลูกเขย
น้องเคยเห็นแต่แขว
<laughs> ผัวสะบนเห็นแต่แขวบ่าวแหล่นะ
เคยไปเรียกนักบ้านนี้สารพัด ค่าไทยเป็นผู้มีผู้เปลี่ยน
ผู้เดียวเนาะ ผัดทั้งสอมขั้นยังนำ เราก็คาดหน้าสาอยู่เราสอมขั้นนำเนาะแม่ เพิ่นเฮ็ดละเอียด
ละเอียดคนละเอียด
<laughs> คลิปนี้ก็ลาแล้วปะลุงแม่น้องเดือนก็หิวข้าวแห้งอดบ่ล้นทนบ่ไหวแล้วปะลุงเอ้ย พอกันใหม่คลิปหน้าผิดพลาดประการใดขอโทษขออภัยหลายๆเด้อน้องดาก็ดื้อแหน่ก็ขอโทษขออภัย พูนแหนนั่นหน่อไม้พูนแหนหน่อไม้ใหญ่ <laughs> พ่อแม่ได้แต่กินขี้ปากเพิ่น ไปแล้วปะลุงสุดท้ายมีหยังหลายมีแต่คำว่าสบายดี